จุดเปลี่ยน เป็นการตัดสินใจที่ยากมากในการทำทีมของตัวเอง ทีมที่จะต้อง Stand alone แต่ไม่ Stay alone นะคะ มันก็มาถึงจุด turnning point จริงๆ เราถึงจะต้องเลือกอนาคตให้กับเด็กๆ STEM กิ่งก้านสาขาวิทยาศาสตร์ที่เราพร่ำบอกว่าอยากให้เด็กรุ่นใหม่เป็น ตอนนี้เรามีต้นกล้าพวกนี้พร้อมงอกแล้วค่ะ แล้วก็เขาก็พร้อมเจริญเติบโตมาก มีพลัง ความกระตือรือร้นที่จะแผ่กิ่งก้านสาขาให้เติบโตกว่ารุ่นเรา อนาคตก็คือต้องฝากไว้กับเด็กรุ่นนี้เลย สมาชิกของทีมเราเริ่มฟอร์มทีมกันตั้งแต่กลับจากแข่ง Vex IQ ที่อเมริกาค่ะ ทุกคนได้โจทก์พร้อมกัน ทุกคนมีเวลาเท่ากัน เมื่อสมาชิกเราพร้อม อุปกรณ์เรามาถึง เราก็เริ่มต่อสนามประกอบหุ่นยนต์ และพัฒนาไปก่อนที่โรงเรียนจะเปิดเทอม แต่พอเปิดเทอมสมาชิกของเราสมัครเข้าชมรมหุ่นยนต์ของโรงเรียนไม่ทันค่ะ เนื่องจากว่าเมลเข้ามาเย็นวันศุกร์และความฮอตฮิตของชมรมหุ่นยนต์ที่ประสบความสำเร็จจากการได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่อเมริกาทำให้มีคนสนใจเยอะมาก สมาชิกของเราก็เลยจะต้องรอคอยให้มีที่ว่าง ซึ่งเด็กๆก็รอนะคะ ในขณะที่รอเราก็พัฒนาหุ่นยนต์และซ้อมรอไปด้วยความหวังว่าเราจะได้เข้าไปในทีมโรงเรียน ซึ่งเวลาก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ส่งความก้าวหน้าของทีมที่เราฝึกซ้อมกันเอง เข้าไปให้คุณครูและทางโรงเรียนทราบ และเราก็ได้เสนอตัวเองขอไปเป็นผู้ช่วยโค้ชพร้อมกับนำสนามแข่งและหุ่นยนต์ อุปกรณ์ต่างๆ ไป support ให้ทางโรงเรียน รวมถึงชวนคุณครูมาดูความก้าวหน้าของทีมเราด้วยค่ะ และนี่คือจุด turnning point จริงๆค่ะ ทำให้ถึงจุดที่เราจะต้องเลือกแล้วว่า สมาชิกทั้งหมดของทีมเราไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะได้อยู่ในทีมเดียวกัน และเวลาผ่านไปทุกวัน ขอบคุณการตัดสินใจในวันนั้นนะคะ 4 ครอบครัวรวมตัวกันเย็นเดียวเลย สมัครทีม สมัครเป็นโค้ช สมัครแข่ง จองโรงแรม โอท็อปกันสุดๆ คืองมกันเองเลยจ้าว่าต้องทำยังไง ทีมเวิร์กพ่อแม่เราเจ๋งมาก แบ่งหน้าที่กันแบบไม่เกี่ยงเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราเหลือน้อยแล้ว ส่วนลูกๆมีหน้าที่ลุยต่อไปค่ะ เรื่องพวกนี้เดี๋ยวพ่อแม่จัดการให้เองจ้า ได้ทุนพมในตัวเลยนะจ๊ะ วิทยาศาสตร์ต้องควบคู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาเลยค่ะ คุณแม่ก็ไหว้พระขอพร ขอให้ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดี ขอให้ทุกคนในทีมรักสามัคคีกัน และดูความเพี้ยนของแต่ละคนสิคะ เราก็ต้องเริ่มต้นทำ Engineering Notebook กันเอง ซึ่งเป็นหน้าที่ของเด็กๆค่ะ
อาทิตย์ก่อนเป็นผู้บริจาคน้ำท่วมที่เชียงราย
และเรายังต้องประสบภัยน้ำท่วมด้วยกัน ตอนนั้นเนี่ย
อาทิตย์นี้เป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เชียงใหม่
บ้านแม่โอโดนบ้านแรก ก็เด็กๆก็ยังมีใจนะคะ ถามว่ามาซ้อมหุ่นยนต์ได้ไหม ขอเบรกก่อนนะลูก จากนั้นทุกคนก็ประสบภัยน้ำท่วมเหมือนกันเลยค่ะ เป็นน้ำท่วมที่หนักมากในเชียงใหม่ เด็กๆก็ยังคงมาซ้อมต่อเนื่อง จนเห็นไหมคะว่าลูกบอลเราเนี่ยเย็บกันหลายรอบมาก ดีใจที่เด็กๆตั้งใจมาก มีการสั่งแม่บอกว่าอยากได้ถุงมือ อ่ะ จัดไป แล้วก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่ตอนนี้เป็นออนไลน์ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขียนกันเสร็จแล้ว โอ้โห อย่าว่าเลยสงสารกรรมการ แม่ยังอ่านไม่ออกเลยค่ะ ทำเอง จดเอง เขียนเอง เพราะเขาเข้าใจหุ่นยนต์ที่เขาทำเองมากที่สุดเลยค่ะ มันจึงทำให้เราได้รับรางวัล Design Award ถึง 2 รางวัล ขำมากตอนสมัคร เราจะสังกัดหน่วยงานไหนดี เอาเป็นชื่อ Coffee Fish ไหม แม่แม่นำเสนอ แม่โอก็นึกภาพ แม่ทำเพลย์กราวด์เด็ก ดูไม่ค่อยเข้ากับเทคโนโลยีเลย แต่พอจะเข้ากับทางซิมโซน อ่ะ ลองใส่ดูให้ลูกไม่อ้างว้าง ส่วนชื่อทีม แม่เมย์เป็นคนเดินไปถามเด็กๆ และกลับมาภายใน 10 นาที ให้เด็กๆช่วยตั้งชื่อ ได้ชื่อมาเป็น Flying Bot CNX ที่เรามี CNX ตามหลัง เพราะว่าเราอยากจะบอกความเป็นตัวตน ความภูมิใจในความเป็นหนุ่มเชียงใหม่ของเรา ทีม Flying Bot CNX จึงบังเกิด ฤกษ์งามยามดี ทุกอย่างลงตัว เด็กๆก็มีกำลังใจค่ะ ว่าได้ทำทีมด้วยกันแล้ว ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว ณ จุดนี้ต้องบอกว่าขอบคุณคุณครูและทางโรงเรียนนะคะ ที่ทำให้เรารู้จัก Vex IQ จุดประกายให้เด็กๆมีความตั้งใจและความใฝ่ฝัน ส่วนที่เหลือก็เป็นงานของเด็กๆแล้วค่ะ และผลการแข่งขันของพวกหนูก็พิสูจน์ตัวเองในแบบที่โคตรน่าภูมิใจเลย กับรางวัลที่พวกหนูได้ กับสิ่งที่พวกหนูทุ่มเททำ ทุกวันนี้เราก็คงยังซ้อมกันอย่างหนัก แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เตรียมเป็นตัวแทนของทีมไทยไปแข่งที่อเมริกา ซึ่งแม่ได้บอกลูกว่าการที่ลูกได้ไปคือกำไรแล้ว กำไรมากน้อยอยู่ที่หนูเลย ที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมา ฝากเชียร์ทีมโอท็อปหนุ่มเชียงใหม่ทั้ง 4 คนด้วยนะคะ